One voice, endless journey with Donovan's Stories.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับการใช้เครื่องหมาย Apostrophe นะครับ เครื่องหมาย Apostrophe เนี่ยก็คือเครื่องหมายที่มีลักษณะคล้ายกับลูกน้ำนะครับที่อยู่ตรงซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับ เอาล่ะ เครื่องหมาย Apostrophe เนี่ยคืออะไรนะครับ ลองคิดดูนะว่าเราใช้เครื่องหมาย Apostrophe ตอนไหนบ้างนะครับ ที่เราเคยเรียนมานะครับ ตัวอย่างนะครับที่ผมชี้ให้ดูเนี่ยเราจะมี Donovan's Story ใช่ไหมครับ กับจักรพันธ์ Cat นะครับ คือการใช้เครื่องหมาย Apostrophe เนี่ยเบื้องต้นที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยก็คือการใช้เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของนะครับ อย่างตัวอย่างเนี่ยก็คือจะมี Donovan's Story นะครับ ซึ่งหมายถึงอะไรครับ หมายถึงเรื่องราวของ Donovan นะครับ จักรพันธ์ Cat ล่ะก็หมายถึงแมวของจักรพันธ์นั่นเองนะครับ ซึ่งในการใช้งาน Apostrophe เนี่ยก็มีหลักการด้วยนะครับ ซึ่งเราก็จะมาดูกันนะครับว่ามีหลักการอันไหนที่มันน่าสนใจและก็น่าเรียนรู้บ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับคือถ้าเกิดว่าคำนามเนี่ยมันมี s อยู่ข้างหลังแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องเติม s นะครับหลัง apostrophe นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ my friend's car นะครับ car เติม s ด้วยใช่ไหมนะครับ my friend's cars นะครับ คืออะไรครับ รถของเพื่อนฉันนะครับ จะเห็นว่า my friend เนี่ยเป็น friend เติม s หมายความว่ามีเพื่อนหลายคนใช่ไหมครับ เพื่อนหลายคนมี s แล้วนะครับ เมื่อคำนามมี s อยู่ข้างหลังแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเติม s นะครับหลัง apostrophe นะครับ จะเห็นว่าหลัง apostrophe ตัวนี้เนี่ยไม่มี s นะครับ car ก็เติม s ด้วยนะ เพราะว่ามีเพื่อนหลายคนก็มีรถหลายคันนะครับ ต่อมาข้างล่างตัวอย่างที่สองนะครับ the babies นะครับ toys ก็คือของเล่นของเด็กๆนะครับ ก็คือมีเด็กๆหลายคนแล้วก็มีของเล่นหลายชิ้นนะครับคำถามก็คือ เอ้ย ถ้าเกิดว่าคำนามตัวข้างหน้าเนี่ยมันมี s นะ คือแบบ my friends เนี่ยเติม s เลยนะ มีเพื่อนหลายคนเลย แล้วถ้า car เนี่ยมันมีอันเดียวได้ไหม car แบบไม่เติม s เนี่ยสามารถที่จะใช้ได้ไหม หรือว่าจะเป็นจะต้องให้มันสอดคล้องกันคำตอบก็คือ car เนี่ยไม่มี s ก็ได้นะครับ แต่มันก็แค่แปลกนะครับ ถ้าเกิดเราจะบอกว่าเพื่อนของฉันหลายคนเนี่ยมีรถคันเดียวนะครับ ก็คงจะแปลก อาจจะเป็นรถส่วนรวมนะครับ ถ้าเราจะเขียนอย่างนั้นหมายถึงว่ารถส่วนรวมนะครับ มีรถคันเดียวแต่ว่าเพื่อนมีหลายคน อย่างนั้นก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ ข้อที่สองนะครับ กฎของการใช้ Apostrophe ก็คือ ถ้าเกิดคำนามเนี่ยมันไม่ได้ลงท้ายด้วย s นะครับ ก็ต้องเติม s หลัง Apostrophe อันนี้คือความที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ คือใส่ Apostrophe นะแล้วก็เติม s ข้างหลังไปนะครับ ตัวอย่างเช่น Donovan นะครับ Donovan เขียนยังไงครับ D O N O V A N นะครับ ไม่มีตัว s ในชื่อในคำนามนี้นะครับ ก็เติม Apostrophe นะครับ แล้วก็เติม s นะครับ Donovan's Story นั่นเองนะครับ จักรพันธ์ล่ะ จักรพันธ์มี s ไหมจักรพันธ์ไม่มี s นะครับ เป็น P A N ใช่ไหมพันนะครับ ไม่มี s ก็ใส่ Apostrophe แล้วก็เติม s นะครับ เช่นเหมือนเดิมเหมือนที่สอนนะครับ ที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่เด็กแล้วนั่นแหละนะครับ ต่อมาดีกว่านะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นชื่อเฉพาะล่ะนะครับ ชื่อเฉพาะที่ลงท้ายด้วย s เนี่ย ต้องเติมหรือเปล่านะครับ ชื่อเฉพาะที่ลงท้ายด้วย s ตัวอย่างเช่น Jones นะครับ หรือว่าจุธามาศนะครับ ตัวอย่างอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ใครที่เขียนชื่อจุธามาศแล้วไม่ใช่ตัว s ข้างหลังเนี่ยก็เออไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นชื่อจุธามาศ s เนี่ยนะครับ เราจะเติม s นะครับ หรือว่าไม่เติม s หลัง apostrophe ก็ได้นะครับยกตัวอย่างนะครับ โจนสลัดเนี่ยนะครับ โจนสลัดก็เป็นร้านสลัดนะครับ ชื่อของโจเนี่ยจะเป็น J O N E S นะครับ ซึ่งถามว่าเราจะใส่ apostrophe นะครับ แล้วก็เติม s ข้างหลังได้ไหม ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใส่ s ได้ไหมคำตอบก็คือได้เช่นกันนะครับ จุธามาศล่ะจุธามาศมี s ข้างหลังนะครับ ใส่ apostrophe แล้วก็เติม s ก็ได้นะครับ หรือว่าจะตัด s ออกในกรณีนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เสียงรถมันเยอะจังเลยนะเอาละต่อมานะครับ แล้วถ้าเกิดว่าของชิ้นหนึ่งเนี่ยมันมีเจ้าของสองคนล่ะนะครับ จะเขียนยังไงดีนะครับ อาจจะงงนะครับ ตัวอย่างเช่นเอ่อของชิ้นหนึ่งเนี่ยมีเจ้าของสองคนนะครับ Donovan's Story เนี่ยนะครับก็คือเรื่องราวของ Donovan ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าไอ้เรื่องราวเรื่องเรื่องนั้นเนี่ยมันเป็นของ Donovan แล้วก็ของนายเอด้วยล่ะ เราจะเขียนยังไงนะครับ คิดดูนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกนะเดี๋ยวผมจะสอนให้ดูนะครับ ว่าต้องทำยังไงนะครับ นี่ก็คือกรณีที่มันมีเจ้าของร่วมกันนะครับ หรือว่ามีเจ้าของที่เออใช้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเจ้าของร่วมกัน และกรณีที่เจ้าของเขาไม่ได้ร่วมกัน แต่ว่าเราต้องมีการพูดถึงเนี่ยเราจะเขียนยังไงนะครับ เอาละเรามาดูที่ตัวอย่างแรกก่อนนะครับ ก็คือจักรพันธ์ and สุตรา cat นะครับ กรณีนี้เนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึงว่าแมวตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นของจักรพันธ์และก็สุตรานะครับ หมายความว่าแมวตัวนี้เนี่ยมีเจ้าของกี่คนครับสองคนนะครับ คือจักรพันธ์กับสุตราเป็นเจ้าของแมวตัวนี้นะครับ ซึ่งเวลาการเขียนเนี่ยนะให้เราเขียนนะครับชื่อก่อนว่าจักรพันธ์ใช่ไหมครับ แล้วก็ and สุตรานะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราใส่ apostrophe s ที่คนหลังสุดนะครับ ใส่ที่คนที่อยู่หลังสุดก็คือสุตรานะครับ apostrophe ที่สุตรานะครับ ก็จะกลายเป็นแมวของจักรพันธ์และแมวของสุตรานะครับ ก็คือเจ้าของแมวตัวนี้ก็คือจักรพันธ์และก็สุตรานะครับ กับแบบที่สองนะครับก็คือจักรพันธ์ apostrophe นะครับ s แล้วก็สุตรา apostrophe s นะครับ แล้วก็ cats นะครับ cat เติม s ด้วยนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ในที่นี้นะครับข้อที่สองตัวนี้หมายถึงนะครับแมวของจักรพันธ์และก็แมวของสุตรานะครับ หมายความว่าทั้งสองคนนี้นะครับจักรพันธ์ก็มีแมวเป็นของตัวเองนะครับ สุตราก็มีแมวเป็นของตัวเองเช่นกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะต้องเขียนนะครับ ในกรณีนี้นี้นี้เนี่ยนะครับ ให้เราเขียนนะครับจักรพันธ์นะครับ apostrophe แล้วก็ตามด้วย s แล้วก็ and สุตรา apostrophe เติมด้วย s แล้วก็ตามด้วย cat นะครับที่เติม s นะครับ เพื่อแสดงให้เห็นว่า เออแมวเนี่ยเป็นของจักรพันธ์แล้วก็เป็นของสุตราซึ่งไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกัน ก็คือไม่ได้มีเจ้าของคนเดียวกัน แต่ว่าอาจจะอยู่เออในในคอกเดียวกัน หรือว่าอาจจะอยู่ในสถานที่เออตัดขนแมวที่เดียวกัน แต่เราต้องการจะสื่อว่าไอ้แมวตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่เจ้าของคนเดียวกันนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งหลักการใช้ Apostrophe s เนี่ยก็จะประมาณนี้แหละครับ แต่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 ก็ยังมีกรณีเพิ่มเติมนะครับที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่เรามาดูกันดีกว่าว่ามีกรณีไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับหนึ่งก็คือใช้กับสำนวนบอกเวลานะครับ เช่น in three years time นะครับ ก็คือในอีก สาม ปีก็สามารถใช้ Apostrophe s ตรง years ได้นะครับ สามารถจะนำไปใช้ก็ได้นะครับสองก็คือใช้กับชื่อคนเฉยๆนะเพื่อสื่อถึงเพื่อสื่อถึงนะครับ บ้านหรือว่าสถานที่ของคนนั้นๆนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ อันนี้เนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ในการเขียนบทความ บทความอาจจะยังไม่เหมาะนะครับ อาจจะใช้ในการเขียนเพื่อสื่อคุยกับเพื่อนนะครับ ก็สามารถที่จะใช้กรณีนี้ได้นะครับ เพราะว่าดูอาจจะไม่ได้เป็นทางการมากนักนะครับ บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ at Donovan's Apostrophe s นะครับ ในที่นี้เนี่ยหมายถึงอะไรหมายถึงบ้านของ Donovan นะครับ ถ้าเราจะบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่ at Donovan Apostrophe s นะครับ หมายถึงเราจะไปกินข้าวที่บ้านของ Donovan นะครับ กับอีกแบบนึงก็คือใช้ในวันหยุดหรือว่าเทศกาลนะครับข้อที่สามใช้กับวันหยุดหรือวันเทศกาลเช่น Father Days นะ Father Apostrophe S Day นั่นเองนะครับ ก็จบแล้วครับผมในส่วนของการใช้ Apostrophe s นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ Donovan's Story. See you next time.